แม่ขึ้นอีกแล้ว โดนครับของใหญ่แล้วครับแบบนี้ของใหญ่แล้วนะของใหญ่แล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วตัวนี้มาแล้ว แน่นอนครับแน่นอนครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับเดี๋ยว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  ไหลทีนะครับปุ๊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 บไหลทีแล้วครับ บืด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 เอาแล้วครับขันโอ้ยกองกองนะครับนะ มันมันเลยครับสายหวานครับโอ้โหมาแล้วมาแล้วมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับของใหญ่ครับ โอ้ยปลาอะไรครับปลาอะไรครับเดี๋ยวมาดูกันครับ โอ้ยงัดครับงัดงัดงัดเฮ้ยปลาอะไรครับ น่าจะเป็นพวกเจมังครับโอ้ยเจมังครับเจมังใหญ่ สวยครับสวยครับสวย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  สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาชมนะครับช่องคนชอบตกปลา channel นะครับ วันนี้คนชอบตกปลา channel ก็พามาเยือนหมายหนองประจำตำบลนะครับหนองนี้ก็เคยมาบ่อยแล้วครับ วันนี้ก็หลังจากห่างหายไปนานนะครับก็มาเยือนอีกสักครั้งนะครับ วันนี้ลมแรงอากาศหนาวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหนาวหนาวจะได้สาวไหมนะครับปลาจะกินไหมไม่แน่ใจนะครับกับอากาศหนาวหนาวนะครับลมแรงๆนะครับดูครับโอ้โหลมแรงมาก โอเคไปดูสภาพหมายกันแป๊บนึงครับ นี่ครับด้านหลังช่วงนี้ก็ชาวนาทำนานะครับนี่ครับ ด้านหลังนะครับ นะฮะรถตีเลนนะครับ วันนี้ก็เสียงอย่าดังๆหน่อยนะครับ โอเคสภาพหมายสภาพแวดล้อมก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวตกปลากันดีกว่าครับ ลมแรงครับวันนี้โอ้ยลมแรงจริงครับ เอาไงดีเอา เดี๋ยวมาดูเม็ดแรกครับเอาระยะใกล้ๆเนี่ยครับเอา อากาศหนาวๆจะได้สาวไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ วันนี้ก็จะตกเป็น balance แตะสองตะขอนะครับ สาย main สามจุดศูนย์ครับสายหน้า สองจุดห้า นะครับ คันที่ใช้วันนี้ก็สายหวานนะสายหวานนี่ครับ สายหวานจะหมานไหมมาดูกัน เม็ดแรกลงน้ำแล้วครับ อากาศหนาวๆลมแรงๆนะครับ <laughs> อาจจะแห้วได้ครับ แต่ที่เรารู้มีอาการแล้วครับเอาทุนมีอาการครับตอกไม้แค่นั้นเอง จึกจึกแล้วครับไม่โดนครับเอาหูย เม็ดแรกว่าวครับ มีโดนไหมโดนส่งท้ายปีของใหญ่อ่ะ ยังเลย โดนครับโดนครับมาแล้วครับโดนแรกครับมาแล้วโอ้ยมาแล้วครับนี่ครับเจเพียนเจเพียนเจเพียนโอ้ย มาแล้วครับมาแล้วครับเจเพียนครับนะเจเพียนที่สวยเลย เด้งมาเลยครับแต้มแรกครับมาแล้ว นี่ครับนี่ครับโอ้โหเจเพียนครับเจเพียน ที่ชาวนาผ่านมานะครับถามว่าได้ไหมครับบอกยังไม่ได้นะครับพอชาวนาเลยไปมันกินเลยโอ้โหโอเคครับ สวยงาม ไป อืม โอ้โห กินขนาดนี้แล้ววะปลาโอ้ตายแล้ว เจ๊งแล้วครับแบบนี้ น่าจะเป็นลูกปลาซิวแน่เลยกินสไตล์นี้โอ้โหเล็กจัดครับ ลองกินดิกินจริงไหม กินจริงไหมกินจริงไหม ถ้ากินจริงก็คือกินจริงเอา อืมกินจริงไหมดูดิ โดนครับกินจริงครับปลาตะเพียนแน่เลยครับดูแล้วนี่ครับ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 โอ้ยถึงว่าครับโฉบครับนะ โฉบอยู่สองสามทีครับโดนครับโดนครับ เออ มาแล้วมาแล้ว เด้งเลยครับ อือหือถึงว่าครับไหลลงไหลลงเลยนะครับนี่ครับ งามๆเลย สวยครับสวยตะเพียนครับ เจ๊เพียนเลยเอา สวยครับสวย เดี๋ยวดูนะครับโฉบอีกไหมครับมาเป็นฝูงไหม เจ๊มาเป็นฝูงหรือว่าเจ๊มาตัวเดียวนะครับมาดูกัน เจ๊มาเป็นฝูงเจ๊ต้องโฉบครับ เอา หายเลยเจ๊มาเป็นฝูงเปล่า โอ้ยโยยังไม่ทันลงเลยครับอ๋อ ได้ลุ้นครับได้ลุ้นถ้าเจ๊มาเป็นฝูงก็ดีครับ อีกทีเจ๊มาเป็นฝูงจริงไหมอ่ะ โดนไหมไม่โดนอีกโอ้โหกดอย่างนี้ยังไม่โดนอีกแล้วจะไปเอายังไงกับมัน ทีดิทีดิ ไม่ง่ายไม่ง่าย แต่ก็ไม่ยากเกินหรอกเอา โอ้ย อย่างใหญ่ครับ กาย ไปแล้วครับโดนครับน้ำมาแล้วครับนี่ครับปลาอะไรปลาอะไรนี่ครับนี่ครับโอ้โหเจ้าเพียนครับไอ้กายตัวนู้นขึ้นบัลล่มเลยครับโอ้โหกายใหญ่ครับ นี่ครับตัวนี้เป็นตะเพียนครับตะเพียน อือหือนี่ครับเจ๊เพียนอีกตัวครับ โอ้แต่ตัวนั้นไอ้กายครับขึ้นบัลล่มครับนึกว่าสวายไม่ใช่นะครับ มีสี่ห้าโลครับตัวเมื่อกี้ไอ้กาย สวยงาม บางครั้งก็มีถอดนะครับโอ้ยเอาเอาถอดไหม ดูดิเป็นไง โดนครับโดนครับปลาอะไรโดนแล้วครับไม่รู้ว่าปลาอะไรแต่โดนตัวสวยครับตัวสวยโอ้โหเจ๊เพียนครับ นึกว่าปลาอะไรครับโอ้โหเอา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  สายหวานครับสายหวานจะหมานไหมนี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหงามงามครับงามงาม โอ้โห งามอยู่ครับงามอยู่ครับมึงครับมึงครับ โอ้ย งามงามเลยลอยขึ้นมาเลยวุบวับนี่ครับใช้พลังดีดนะครับโอ้ย สวยๆครับนะ สายหวานจะหมานไหมโอเคครับนี่ครับตัวนี้ครับ พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ โอ้โหจึกจึก โอ้โห สวยงามไป โอ้โหบินกันว่อนนะครับบินกันว่อนเลยนะครับธรรมชาตินะครับสวยงามเสมอ โอ้ยดูครับดูครับ โอ้ยดูครับดูครับ งามงามเลย โอ้โห หวาย เข้ามานี่ไหม โดนครับโดนครับไวๆอย่างนี้โดนครับโอ้โหโอ้ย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  ก็จะโดนได้ครับนะ นี่ครับนี่ครับ ตะเพียนนี่ครับโอ้มันจะใส่ดีไง โอ้โห จับคันรอนะครับ ปั๊บเป็นโดนครับนี่ครับ โอ้โห จะมีแต่ไซส์นี้หรือไงเอาไซส์นี้ก็ยังดีครับ ยังไม่ถึงกับเหงานะครับนี่ครับเอา ปลาเพียนเออไป ไซส์นี้ก็ยังพอได้ทอดอยู่ครับเอา ปลาใหญ่มีนะครับสวงสวายนะครับ จะเจอตัวไหม ไม่รู้นะครับอยู่ที่ดวงอย่างเดียวนะครับ จะไม่หลงมาเลยเลยสักตัวของใหญ่อะ มาแล้วครับปลาอะไรไม่รู้แต่รู้มาแล้วนี่ครับหลายทีแล้วกดไม่ลงนี่ครับนะ โอ้โห ว่าจะลงแต่ละตัวนะครับ เป็นเจ๊เพียนอีกแล้ว เด้งน้อยอืด โอ้โหต้องเด้งเอานะครับ โอ้โหเจ๊เพียนครับตัวไม่ใหญ่ครับนะโอ้ยครับไซส์นี้เจ๊เพียนทั้งนั้นเลย งามๆเลย ไซส์สามนิ้วครับ ตาเพียนโอ้โหกินสองขอเลยครับดูครับนี่หนึ่งขอแล้วครับเต็มเต็มปากเลยปลดปากเข้าไป อีกขอหนึ่งครับนี่ครับโอ้โหอะไรจะปานอนโอ้ย โอ้โหกินสองขอเลยอร่อยจัดครับ ต่อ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  งามๆเลยครับ บังจอลบออกหน่อย ลุบ ลุบว้าวครับเนาะ โอ้โหไม่ได้จับคันรอครับโอ้โหเป็นงี้ครับมันมาทีเผลอนะครับโอ้ย อืม มีอีกไหมใหญ่ๆมีอีกไหม เอ้ยไปแล้วครับ ไม่ทันแล้ววืดวืดโดนครับนาโดนแล้วของใหญ่แล้วครับมาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ไทยสวยครับไทยสวยครับตรงนี้ เป็นไรโอ้โหเจมังครับโอ้โหแล้วเจมังก็มาครับโอ้ยนึกว่าปลาอะไรครับ โอ้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ นี่ครับนี่ครับ เจ๊มังก็มานะครับโอ้โหสุดท้ายเธอก็มานะครับเจมังเออเอา เจ๊เพียนมาตามด้วยเจ๊มังครับมันจะมาเรื่อยๆครับ สวยงามไป เอาไปต่อดิ โอ้เจ๊มังมาปุ๊บลมก็มานะครับพัดรถเกือบล้มโอ้โหดีนะครับคว้าทันนะครับ แต่คว้าไม่ทันจบเลยครับเมื่อกี้ อืม อืม ออกขนาดนั้นไม่ไหว โดนครับน้ำมาอีกแล้วครับของใหญ่แล้วของใหญ่แล้วปลาอะไรปลาอะไร ปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไรโอ้โหกระมังครับกระมังครับโอเคโอเค เจมังเจมังเฮ้ยวิ่งอยู่ครับเจมังเจมังก็มา เด้งมาเลย เอา นี่ครับนี่ครับโอ้ ก้อนชั่วครับโอ้โหนี่ครับ เจมังเลยโอ้โหโอเคโอเค ก้อนชั่วครับถ้ากินแบบนี้ครับแม่ได้วัดหน่อยครับ พอมีคลิปให้นะนะได้ชมไป เจ็บไหมเจ็บไหมตลาดนัดจะวายแล้วให้ไวให้ไวรีบกิน ปืดโดดน้ำไหมก็ไหมก็โอ้โหลอยเลยครับตัวนี้โอ้โหตัวนี้ไส้ตันครับไส้ตันโอ้โหเอาแล้วครับไส้ตันก็มาครับโอ้โหเจ๊ไส้ตันครับตัวนี้ นี่ครับนี่ครับ ไส้ตันเออเออเอาแล้วครับไส้ตันก็มาครับเออ ไส้ตันมันๆเลยครับไป โอเคครับเริ่มมารัวๆครับ ต้องไปดูใกล้ๆครับตัวนี้ครับ นี่ครับนะ ไส้ตันเออไส้ตันเลย <laughs> เอาครับไส้ตันก็ให้ดูครับ น่าขึ้นอีกแล้ว ตะเพียน โดนครับของใหญ่แล้วครับแบบนี้ของใหญ่แล้วนะของใหญ่แล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วตัวนี้มาแล้ว แน่นอนครับแน่นอนครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับเดี๋ยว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  ไหลทีแล้วครับปุ๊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 บไหลทีแล้วครับ บืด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 เอาแล้วครับขันโอ้ยกองกองเลยครับนะ มันมันเลยครับสายหวานครับโอ้โหตะเพียนใหญ่ครับตะเพียนใหญ่ โอ้โหขึ้นครับเพียนใหญ่ครับ น่าจะครึ่งโลได้ครับตัวนี้ หลังจากรออยู่นานนะครับบ่นมานานเธอก็มาครับเอาติดอะไรกัน โอ้โหใสสวยใสสวย ใส่ครึ่งโลมาแล้วครับนี่ครับนี่ครับโอ้ยยังไม่ยอมก็ยังไม่ยอมครับอืมอืมมาแล้วมาแล้ว เจอสายหวานจะหมานไหม โอเค โอ้โห มาจนได้ครับ แล้วเธอก็มาใส่ฝ่ามือ โคมันมันเลยครับไซนี้ครับ เดี๋ยวนะ โอ้โหได้เรื่องเลยครับนี่ครับ งามๆเลยนี่ครับคือฝ่ามือนะครับห้านิ้วเต็มๆนะครับ ตัวแรกครับที่มานะครับโอเค โอ้โหอันนี้ก็กินสองขอเลยครับนี่ครับเหมือนเดิมครับ โอ้โหเข้าปากสองขอเลยเอา อร่อยจัดประหลัดบอกครับนี่ สวยงาม ไป สวยงามครับสวยงาม โอเคเลย ปื๊ดโดนนี่โอ้ยปลาอะไรกินวะไม่โดนอีก โอ้ยไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อปลาเล็กโฉบขนมปังหรือเปล่า นะครับนะ มาแล้วมาแล้วมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับของใหญ่ครับ โอ้ยปลาอะไรครับปลาอะไรครับเดี๋ยวมาดูกันครับ โอ้ยงัดครับงัดงัดงัดเฮ้ยปลาอะไรครับ น่าจะเป็นพวกเจมังครับโอ้ยเจมังครับเจมังใหญ่ สวยครับสวยครับสวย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  โอ้ยเจมังใหญ่ครับเจมังใหญ่มาตอนเย็นครับนี่ครับ โอ้โหได้ครับได้ครับ งามงามเลย งามเลยครับงามเลยครับ โอ้โห ดูปลารวมนะครับปลารวมอันนี้นะครับโอ้โหล็อกเขมรดังยังครับ ดูนะครับกี่ตัวกี่แต้มนะครับ โอ้โห นี่ครับนี่ครับโอ้ยพอได้อยู่นะครับพอได้อยู่โอ้โห งามๆเลยครับโอ้โหโอเค
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say. six A M and I'm up again. I got